อืม
เครือแตกเครือเต้นอีกแล้วโอ้ย
คุณนะเหือเช็ดให้ไหมนะ
โอ้ยสิเออ
<laughs> เพิ่นบ่อยากนอนนะเพิ่นบ่อยากอยู่ผู้เดียว
เปิดพัดลมนี่เปิดพัดลม
เฮ้ย
เปิดโอ้น้องนิวมาพี่
เอายามาเลย
เปิดเปิดหน่อย
บ่เปิดดอกละบ่เปิดดอก มันสิเป็นหวัด ปิดไว้เร็ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เร็ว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  น้องสิเป็นหวัดนี่
สบายดีเอฟซีสุขุสุขคนเนาะ
เป็นหวัดน้ำพัดลมนี่
วันนี้อัปเดตอาการอีเม เป็นจะได้แน่
ไข้น้อยหนึ่งยังปากโคอยู่
ไข้หน่อยหนึ่ง
ตอนแข่งกันใช้ตอนกบแข่งได้ไหม
กินยาก็เมา
เออ
กินยาหลายก็เมายาบ่
ปากแข็งหั่นแหละ
น้ำยายยัง
แต่หน้ามัน
กู
หน้ากับ
ยาย จักรยานกูจัก
ยังคือเก่าอยู่ เป็นตุบๆบวมๆเนาะ
มื้อนี้นะมันบวม
ไปจัก
อืมมาเลย
จะตาบอก
เออมันก็ยังหนักอยู่
เออยายาวิตาหน่อยเนาะ
มันเป็นจะไรเนี่ย
จักแหละ
ในโตตอนนี้
ตัวตอนนี้มันก็ บิ่งอยากนอนง่วงอยากนอนกับไอขึ้นมา
อืม
ไอและ
ไอเห็นไหมค่อยเห็นเอาไอได้
แม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วลูกไผสิดูหยอก
ไอแล้วก็เป็นขี้มูกมันก็ขุ่น
ว่าจะยืดดอกมึง
ขุ่นขึ้นมาก็สิอยากเจ็บ
อืม
อีหลาอยู่ผู้เดียวติลูก
คอ
อยู่นี่นี่
อยู่ผู้เดียว
ไอเจ็บคอว่าน้อยก็เจ็บคอนะ
คนก็มีผู้คนก็มีเห็นไหม
ตอนนี้ก็ดี
คนก็มีเนาะนี่ก็นี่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 
เจ็บคอครับไปไป ซื้อยามา
นี่ก็นี่
ซื้อยาดีเจ็บคอมาเนาะ
ใช่
นี
เนี่ย
่
ยาแนวนี้ใช่บ่
นี่
ไปปิดพัดลมไป
อืม
เอ๊ะอันเด็กจองเนาะ
อืมปิด
อันเด็กสาม
อม
บ่
ยาอมกับยาอัน
สี่
น้องสิเป็นหวัดเด้อ
นั้นต้านเชื้อ เจ้าก็เริ่มเจ็บคอแล้วบ่เจ้า
ข้อยเริ่มเจ็บแล้วเดะ แสบหูดังแสบหูคอ
นี่กินเป็นไดสิ
ดีๆนี่
เป็นนำอยากกินน้ำตอนเพลๆนั่นแหละมันกินน้ำแล้วมันถ้าถ้าอาการแนวนี้ต้องเจ็บคอโลด
หวานอยู่ดีๆที่ไหนน้องนิ้ว
อืมนั่งดีๆ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลืมสบายดี เริ่มเจ็บแล้วเดะ
พี่พ่อเราเป็นหวัดอยู่
บ่ยังเป็นแรงอยู่
อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออ
พ่อมึงก็เป็นพ่อมึงเนี่ยเป็นก่อนหมู่
อืม
อีพ่อเป็นก่อนหมู่
หักบ้านพ้นธาตุก็คันได้เป็นเบิดเฮือนหนึ่งก็เป็นเบิดคู่เฮือนบางส่วนหนึ่ง
มา ก็อยู่บ้านเราก็ได้ยินเขาจ่มเจ็บคออยู่เป็นหลายคน
มันเป็นนำอากาศ
อืม
เป็นหวัด เขาก็กินยาซักยาเขาก็เซา เป็นเบิดซุคน บางช่วงนั้นบ้านโพนธาตุเป็นเบิดบ้าน
ยายยังนี่
บ่ได้ซื้ออันนั้นหน้ากากเบิดแต่ละ
ยายยังนี่ ยายยังกับแม่
ผ้าปิดปากจั่งซี้
อืมผ้าปิดปากก็เบิด
โอ้จักรยานจากชีวิต
มันเบิด
รักษาก็คือเก่าแหล้วยังอยู่นำกัน
เจ๊เจ๊เจ๊ได้
ยังอยู่นำกันหลายคนเนาะ
นำกันคือเก่า
สบายดีพี่น้องเนี่ยน้องนิว
จะไปอยู่พี่น้อง
อ๋อ
อืมงามแฮงแม่เอ้ย
งามเฮ้ย
เว้าแหน่ติ
ใหญ่ไปใหญ่ไปสิเป็นอันนั้น เป็นแม่หญิงหรือเป็นผู้ชายเอา
แต่ไม่ใช่
บอกให้ เป็นผู้ชาย
โอ้เป็นผู้ชายก็นั่งเว้าดี
นางเว้าดีๆติดอ่ะ
นั่งเว้าดีๆเด้อ
ๆ นางอย่าเฮ็ดแนวนั้นติลูก
ส่งกระนุ่งมาถึง
อย่าเฮ็ด
อ้ายสิถามนี่
อืม
เดี๋ยว
สิเอาผัวหรือสิเอาเมีย
บอไผ่
ฮะ
บ่เอาไป
บ่เอาเอาเว้าดีๆเว้าความจริงความจริงจากใจเจ้าเอาผัวหรือเอาเมีย ฮะ
เออ
บ่เอาอยู่ดีๆเอาถามไอ้ถามดีๆนี่
ถามดีๆด้วย เอฟ ซี ก็ถาม เอฟ ซี ฝากมาถาม
เออ เอาบ่ต้องเขินบ่ต้องเขินตอบความจริง
เออ
น้องนิว
เอฟ ซี ที่ฝากขนมมาให้เขาจะตอบนะ
เอาผัวหรือเอาเมียอะ บอกอ้ายมา คันสิเอาคันสิเอาผัวหั่นก็ จงผมยาวไว้แต่น้อย <laughs> บ่ต้องให้ตัด เด้อสิเอาผัวหรือเอาเมียเอาบอกอ้ายก่อน ฮะ
เอาเมีย
เอาเมียว่าติลูก
นะ เอาเมียบ่
บอกแหน่
บอบอไผ่
บ่เอาไผ
<laughs> นี่คือความจริงบ่เอาไป
เออ
บอก
อย่าเฮ็ดได้ล่ะติแหละเอาแหละคือกล้องค่ะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดดีๆ
บ่เอาไปคือความจริงเอาเอามาสิถือความ
นิว น้องเอ้า
ปานนี่
อยู่
เอ้า
โอ้มันชื่น ชื่นชื่นชื่น
อืม
สื่ออยากให้คนบอกนำไหมมันก็ฮ้อง น้องอ้า
เนื้อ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 
มันอยากให้มีคนมาอยู่ นำมา
ปานกระสือบ่ลูกเออแม่เบิ่งแม่บ่ได้เอาจ้ะเด้อลูก บ่ได้เอาปาน
บ่ได้ลองว่าไปกวดนะเบิ่งเนาะไปกวดอีกบ่มื้ออื่น
เบิดโควิด
อืม
กวดอยู่ไส
ไปกวดโควิด
บ่ได้มากวดเขาว่าอยู่เมืองคันมันมี แม่ก็บ่ไอปานใดดอกข้อยสิไปอาบน้ำก่อนโอ๊ยหนักดับผู้ปี ของบาดแห้งเลย บาดจนหน้าเบิดตีบเบิดแตน
ไปไปอาบน้ำเลยฝ่าไฟ
อาบน้ำก่อน
มอง
อะ
ไปหมดสบายดีก็ได้
สบายดีมึงถ่ายคลิปบ่
อืมต่อกับคลิปของวานนี่แหละ
บ่ อา โอ๊ย ไปอาบน้ำก่อน
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สามพี่น้องที่ บ่าวน้อยพาอีแม่ไปกวดมื้อนั้นแหละ แต่ว่าเบิ่งฟังเบิ่งอาการแล้วก็มันก็บ่ทัน ไข้เนาะพี่น้องเนาะ อีแม่เลาก็มีอาการแบบไอ ไอเป็นหวัดแล้วก็ เมื่อย เมื่อยอ่อนเพลียเนาะ
ไข้
ก็เลย ว่าสิ พาอีแม่ไปกวดโควิดเบิ่ง ย้านว่าเป็นโควิดหั้นนะ พี่น้องเอ้ยอาการที่เลาเป็นมามันก็คล้ายๆโควิดหั้นแหละ แบบเดียวที่กับหมอเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ มีอาการนั่น
ไข้ ไอ
ไข้แล้วก็เมื่อยไอบ่
เจ็บคอ
เจ็บคอแล้วก็ไอหั้นแหละไอหลายพี่น้องเอ้ย ไอแรง
คันบ่แม่นโควิดก็แม่นไข้หวัดใหญ่ หนักแท้ <laughs>
ไข้หนัก นั่นแหละเดี๋ยวบ่าวน้อยสิพาเลาไปกวดอีกเนาะมื้อนี้พี่น้อง ไปกวดโควิดอยู่โรงหมอแขวงพู้นแหละอยู่ปากเซเนาะ ขี่รถจักรไปอีกเนาะ ไปซะพี่น้องไป เดี๋ยวพาอีแม่ไปก่อน ตอนนี้ก็ มาฮอดโรงหมอแล้วเนาะ กำลังสิย่างเข้าไปกวดพี่น้อง
เออตอนนี้แดดก็ใช่
ซึ่งขี่รถมาก็โอ้ยสามสิฮอดก็แลดเนาะ สี่สิบห้ากิโลพี่น้อง สามฮอด ตัวเมืองปากเซเนาะ ถือว่าไกลเติบอยู่ ไปพาอีแม่เข้าไป กวดเบิ่งพี่น้อง เข้าไปกวดอยู่โรงหมอแขวง จำปาสักเนาะ โรงหมอใหญ่นี่แหละ ได้ยินอ้ายดอนว่าเว้าอยู่ว่ามากวดอยู่นี่นะ เป็นจั่งใดอาการ
อืม ลอยขา
ร้อยขา
อืม
เมื่อย
อ้าว
มาแวะอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยสิพาอีแม่ไป โรงหมอหลักเจ็ดหั้นแหละเพราะว่า อันนั้นในโรงหมอใหญ่หั้นเขาเจ้าบ่ได้กวดโควิดเนาะในหั้น เพิ่นแนะนำว่าให้ไป หา โรงหมออยู่หลักเจ็ดของปากเซนี่แหละแต่ว่าบ่าวน้อยบ่จักไปเนาะ บ่จักทางไปบ่ บ่าวน้อยบ่จักทางก็เลยท่าให้อ้ายเลามาเนาะ เป็นจั่งใดอาการ ขี่รถตากแดดหั้นแหล้วก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่าวหน๋อยโทรหาอ้ายอากอยแหละเนาะ เลาว่าเลาสิพาไป เลาจักทางไปแหน่ ตอนนี้กำลังรอ รอให้อ้ายพาไปอยู่เนาะ รอให้อ้ายอากอยมาเอาพาไปกวดอยู่โรงหมอ นั่งท่าพี่น้อง นั่งท่าอ้ายอากอยมา ก็บ่าวหน๋อยอยากมากวดก็คืออยากมากวดให้มันหายสงสัยเนาะว่ามันเป็นแท้บ่ เพราะว่าอาการอีแม่มันก็คล้ายกับโควิดนั่นแหละ มีอาการไอ มีน้ำมูกหรือเจ็บคอนำ เจ็บคอนำ ไอจนเจ็บคอจนมันอักเสบน่ะพี่น้อง อีแม่เลาไอหลาย แล้วก็เมื่อย
เมื่อย เป็นเมื่อย
อืม อืม
นี่ไคแน่แล้วได้ไอ ได้อมยาแล้ว
อ๋อ พาอีแม่เลามาก็พามาตอนเพลเนาะมันตากแดดแหน่แหละ บ่มาแต่เช้า ตากแดด พาอ้ายมาอ้ายก็มาเลย
แม่บ่สบายสบายดี
อ้ายรักเรา
เป็นไข้แหละเป็นขี้มูกบ่ไป
อ้ายอากอย เป็นหวัดหั้นแหละ พาไปกวด
ทางพี่
ไปทางนั้นบ่
ไป
ไป อันนี้พอดี
บ่จักทางไป
จะทาโดนแม่นบ่
ให้อ้ายอ้ายเลา
ทาโดนบ่
บ่นะท่าคราวเดียว
ไปแต่ได้แห่พูดเข้าไปใน
บ่ ไปหยัง
อยู่ตีนผู้ฮะเข้าไปลินไป
ไปเล่น <laughs> ไปเดี๋ยวให้อ้ายเราพาไปเนาะพี่น้อง
เข้าไป
ตอนนี้ก็กวดแล้วเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นอันนั้นกวด
เนี่ยปากบัดหนึ่ง
แหย่ปากบาดหนึ่ง บ่ได้แหย่ดังซ้ำเนาะ
เออ
<laughs> บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพิ่นแหย่ไวหลาย
เห็ดแป๊บบัดเดียว
อืม คราวเดียวเนาะ มีแต่รอผลกวดบัดนี้พี่น้อง ค่า ค่ากวดก็หกแสนห้าเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ เพิ่นถามว่ามีคนติดเชื้อบ่อยู่บ้าน หรือว่ามีใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อบ่ ถ้าบ่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อก็เสียเนาะ ค่ากวดเนาะ เสียหกแสนห้า บ่าวน้อยก็เลยเสียเลยซะ เพราะว่ามันกระเทินได้มาหั้นนะ ก็อยากกวดเบิ่งว่าเป็นหรือ
หกแสนห้า
สงสัย
บ่เป็น
สองพัน
อืม ประมาณเท่าไหร่
สงสัย
สองพันสองพัน
สองพัน สองพันหนึ่งร้อยป้าย
อืม ประมาณนี้
สองพันหนึ่งร้อยป้าย
แต่เพิ่นกวดไวหลาย
เพิ่นเพิ่นแย่ปากมาเดียว
<laughs> ไป ก็ ก็รอผลกวดเนาะ สองวันพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ถ้าเป็นผลบวกหรือผลลบก็รอเบิ่งเนาะ
อือ ปวดให้
เมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หายสงสัยน้อยน้อยก็
อืม ไป มาแวะกินข้าวก่อนพี่น้องก่อนมื้อ เฮ็ดบ่จักเนาะ กินได้บ่แม่เฮ็ด
คิดได้บ่แม่
ย้านเผ็ดแรงหั้นนะ
ลืมสั่งมาบ่เผ็ดเนาะ
เออ ลืมสั่ง <laughs> เออบ่เผ็ด
อืมได้อยู่
จะบ่กินเผ็ด
มัน เอ้าเขาบอกบ่ให้กินเผ็ดกินเค็มเดะ
กิน เออกินเผ็ด
เออ
หมอเขาว่าบ่ให้กินเผ็ดกินเค็ม
ต้มน้ำจืดเข้าไป
อ้ายก้อยมาส่งมาได้แต่อ้ายเพิ่นนี่แหละพาไป คันบ่มีอ้ายเพิ่นก็บ่จักซ้ำหม้องไปนี่เนาะ
ที่แต่ไกลๆนึงเขาก็ว่าอยู่หลักเจ็ดเมาเดเมาเดแถวนั้น
อ้ายเป็นตารักแรง ฮะ
เคยเลาะอยู่แถวนั้นแต่บ่ชื่อ
น้องแฮ่งบ่จักเลยแหละทางไป เมือแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาอีแม่เมือ ก็ขอบใจอ้ายเพิ่นเนาะพาไปมื้อนี้ อ้ายอากอยข้อย
สิได้ล่ากันแล้ว
เออกะแจ
เออกระแจรถ
<laughs> เพิ่นพาไปแล้วก็มาเลี้ยงข้าวมื้อนี้ โอ้ย จ่ายให้เลย
เปลี่ยนกันไปบ้านต่างๆก็ไปหาเจ้าเจ้าก็เลี้ยงเขาเด้
เกรงใจอ้ายเพิ่น มื้อหน้าสิมาหาใหม่เด้อ
โอเค
มาเล่นนำเด้อ โควิดเซาพู้นน่ะอื้อ
แม่ก็ดีไว้เด้อ
เออ
ลูกไว้เด้อ
ใจ
ภาวนา
บัดนี้เด้อ
เด้อแล้วโชค
ให้แม่เซา
โดย
ดี
ไป
ขอบใจดีไว้
บ๊ายบาย
เจอกันมื้อหน้า
<laughs> น่ารักหลายพี่น้องเอ้ย อ้ายข้อย
บ๊ายบายไปเอาคำซีคำแซงก่อน
โดย
อ่ะปล่อยเมื่อเด้อ
บ๊ายบาย เมือก่อน
ปล่อยเมื่อเพิ่มแขน
แม่ครับ แม่ ขี่รถเมือพี่น้อง
สิบ
ไปติ
อดีอันนี้
เออ กูก็ดี
กูบ่มีอาชีพ
น้องเป็นเป็นเป็น
ตากล้องสองคนผู้ช่วย
ผู้ช่วยเด้อ
ถ่ายคลิป
เออ
เออ <laughs> โอเค
มั้ง
ซั้นเอาตกลงได้กัน
ถมดินก่อนถมดินจังเฮ็ด
ตอนนี้มาแล้วเด้อพี่น้อง
เฮ็ดแบบตู้
เออเฮ็ดตู้
มาแล้ว
อืม
หมอน้อยๆก็เป็นคนลงทุน
แม่เป็นจั่งใด
หมออันก็เป็น
ที่
เป็นมือ
ไคแหน่แล้วบ่ หน่อย จักหน่อยแล้วบ่
ผู้ช่วย
อืม
ให้แน่แห้งแน่
ลงทุนเฮ็ดหา
อืม
<coughs> บ่ไอแห้ง
ก็รอ เรากวดมื้อนี้ก็รอประมาณอีกสองมื้อเนาะ สองมื้อก็ผลกวดออกบวกหรือลบก็เพิ่นว่าให้โทรไปถามเพิ่น
อืม
มือ
โทรศัพท์ได้บ่ทันได้เปิดจ้ะ
มือถือ หั้นแหละ เขามากวดเพราะว่าถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหั้นเขาเจ้าจะให้กวดฟรีเนาะแบบอ่าคนในบ้านไปกวดแล้วมีเชื้อหั้นนะหรือว่าคนมาแต่ไทยอยู่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมีคนมาแต่ไทยอยู่ในบ้านจั่งซี้เขาสิให้กวดฟรีแต่ว่าอันนั้นบ่าวน้อยว่าบ่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนาะก็เลยไปกวดก็ได้เสียเงินอ่าหกแสนห้าสิบพันกีบ
เจ้าก็บ่บอก
หือ
แล้วเจ้าบ่บอกว่า
มีคนติดบ่เอ้ามันบ่มีไผติดเด้อยู่ในบ้านก็เดะ
เจ้าบอกว่า
ของบ่มีไผไปกวด
ข่อยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงข่อยคิดคิดเองว่าข่อยอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ช่างมันแหละเขาก็อยากกวดหั้นนะเสียเงินก็ช่างมัน
เสียดายดีเนาะ
ช่างมัน อืมเสียหลายหั้นแหละ
หกแสนสามพันสองพันสามพัน
สองพันเกือบสามพันอืม
สองพันปลาย เกือบสามพัน
ประมาณนั้นพู้นแหละแหละจั่งใดก็กวดไปกวดเบิ่งหั้นแหละให้มันหายสงสัยเนาะ
อือพอได้ให้น้อยๆแล้ว
หกแสนเจ็ด
อืม
ก็ทุกคนว่าหายสงสัยไปกวดซะข้อยหั้นคิดว่าข้อยเป็นไข้หวัดข้อยเคยเป็นแนวนี้
แสน
อืมก็พ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อ
อืม
พ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลก์เป็นกำลังใจแหน่เด้อฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
ใจปานเป็นหวัดเหรอ
บ๊ายบายบ๊ายบายว่าสิบ่บายสายป่านก็ต้องได้บาย
บ๊ายบาย